สวัสดีเด้อพี่น้อง กลับมาจากเที่ยวทะเลกะ 2 มื้อบ่ได้ออกจากบ้านมันก็หงุดหงิดมันก็ไข่อึ้งลึงเนาะพี่น้องเนาะกะออกมาย่างสถานที่ที่เคยย่างเนาะบ่ไกลจากบ้าน พาหมุนจักหน่อยอ้อมๆอ้อมๆแอ้มๆไปแหน่ โอ้น่ะย่างมาจากทางพุ่นเด้อพี่น้องเด้อบ้านก็จะอยู่ทางพุ่นน่ะเนาะ บังต้นไม้ต้นไหลนี่ล่ะ ย่างมาได้จักพักหนึงล่ะก็เลยเปิดกล้อง อัปเดตอัปเดตอัปเดตว่าซั่นว่าให้พี่น้องเบิ่งว่า เฮาสิไปไส ย่างออกกำลังกายคือเก่าล่ะพี่น้อง คันพ้อผัก ป่าผักหยังพ้อของมักของชอบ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 ก็สิเก็บไปจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะคันบ่มี เฮาก็บ่เก็บ รถแล่นวุ่นๆเด้อค่ะพี่น้องเสียงดัง เสียงดังมุดใต้สะพานสะพานอิหยังอะสะพานทางด่วนทางเทิงพุ่นล่ะพี่น้องเคยถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอยู่ จากว่า คันพี่น้องผู้ติดตามก็สิฮู้เนาะคันผู้ FC ท่านใหม่ๆที่เข้ามาอาจสิ บ่ฮู้เนาะ คันอยากฮู้ก็ ย้อนกลับไปเบิ่งตั้งแต่คลิปแรกเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ดีใจหลายๆเด้อพี่น้อง อยากแชร์อยาก แบ่งปันให้พี่น้องเนาะ ก่อนแต่งตัวใส่เสื้อผ้ากำลังสิออกมาจากข้างนอก มีข้อความเข้ามาจาก YouTube บอกว่า แสดงความดีใจ มีคนติดตาม อิหยังเขาเอิ้นว่าจั่งใดล่ะบอกบ่ถูกพี่น้อง <laughs> เขาก็ส่งข้อความมาบอกเนาะฮอด100คนติฮื้อจั่งใดฮื้อเขาเอิ้นว่าจั่งใด100อนุมังแหมพี่น้อง ภาษาไทย ก็ตกหล่นแหน่เด้อพี่น้องเนาะมาอยู่เมืองนอกเมืองนาโดนเนาะไปๆมาๆอยู่พอปานนี้ล่ะค่ะ บ่ทันได้เห็นหน้าเด้อเนาะได้ยินแต่เสียงไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ถ่ายวิวขึ้นเนินน่ะเนาะเนินที่เคยย่างไปแล้วเฮา ย่างไปทางพุ่นเนาะไปเจอ อันสัตว์ประหลาดของเราคือแพะแบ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 ะของเราเนาะ โอ้ยไปมื้อนั้นก็ เทิงย้านเทิงน่าฮักเทิงอยากเบิ่งเทิงม่วน เอ้ยคันพี่น้องได้อยู่นำก็สิหัวเราะคือกันนั่นล่ะ แต่ว่าได้เบิ่งทางคลิปก็หัวเราะนำแหน่เด้อพี่น้องมันม่วนเด้อ มีคนเฮ็ดงานบ่ล่ะ เว้าไปเขาก็สิว่าผีบ้า <laughs> ผีบ้า คนอีหยังถือกล้องถ่ายแล้วก็เว้าอยู่ผู้เดียวม่มๆโอ้ยเว้าผู้เดียวจังได๋เนาะเว้าอยู่กับ FC กับท่านผู้ชม รอฟังรอเบิ่งเสียงแจ้ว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 ปากปูปากปลาปากหอยอยู่ผู้เดียว <laughs> เฮ้ยขอโทษขออภัยเด้อคันเว้าบ่ดีเว้าบ่ม่วนก็เลยพี่น้อง อันคนมันก็จั่งซี้เนาะนิสัยมันจั่งซี้ ก็คนซื่อๆนี่ล่ะ บ่มีพิษบ่มีภัยบ่มีสมกับผู้ใดเด้อโอ้ทางไปทางนั้นแหมอันทางเขาสิไปตีกอล์ฟเนาะอันเขาเฮ็ดทางไปทางนั้นเนาะ อันเขากำลังเฮ็ดอยู่บ่กล้าย่างขึ้นไปเด้อเฮาก็สิย่างลัดขึ้นเทิงนี่ล่ะ ปีนเขาน้อยขึ้นไปนี่เนาะจักสิมื่นบ่มื่นเด้อพี่น้อง เฮาก็สิลองเบิ่งเนาะ ไปไปไปเพราะว่าสิขึ้นเนินนี่หาไปพ้ออันหญ้าผักตั๊กแตนเฮามันยังมีชีวิตหลงเหลืออยู่ต้องขึ้นเบิ่งนะพี่น้องพุ่นน่ะพู้นแล้วสิปีนขึ้นไปจักมื่นบ่มื่นเนาะหม้องนี้เขาเฮ็ดใหม่เด้อพี่น้อง แต่ว่ามันก็แข็งแรงอยู่ล่ะเออแน่นอยู่ โอ้ยเว้าผิดเว้าถูกพี่น้อง ไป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 ต่อนำกันพี่น้อง หาอวดดอกไม้พี่น้องกัน เห็นมันงามๆย่างมาเบิ่งนี่ นี่ค่ะ โอ้ ดอกอะไร แต่ว่าต้นอันนี้ ปีที่แล้วเคยเด็ดไปกินอยู่เลยพี่น้องตอนต้นยอดมันอ่อนๆเนาะอันนี้มันแก่แล้ว จักเขาเอิ้นอีหยังบุ ฮู้จักชื่อดอก แต่ว่าความที่อยากฮู้อยากซิมเนาะพี่น้อง อันหาในหนังสือบ่พ้อก็เอาไปชิมหน่อยนึง แต่ว่าก็ยังรอดชีวิตอยู่ อันนี้ก็ว่ามันกินได้แล้วนี่อันนี้ก็เคยเด็ดไปชิมคือกันพี่น้อง นี่คือผักกาดหินแหละพี่น้อง อันหวานนะค่ะ รสหวาน ลวกละหวานจวบ จิ้มป่นปลาทูเนาะก็สิแซ่บ อันทางนั้นมีหยังเนาะ อัน สงสัยว่าก่ออันนั้นเขาขุดถมเบิดหม้องนี้อันหญ้าตั๊กแตนหลายๆเด้อพี่น้อง หญ้าผักตั๊กแตนของเราแต่ว่าคันย่างไปทางนี้ก็สิพ้ออยู่อันเนินน้องพุ่นบ่ได้ไปโดนแล้วก็สิมีอยู่แต่ว่า ทางพุ่นเนาะมัน อันรอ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 โน่นนั่น ห้องหกเด้อพี่น้อง มื้อนี้คือบ่เห็น หนุ่มๆสาวๆมาตีกอล์ฟหนอ หัวก็วันอังคารวันธรรมดา อากาศก็แดดดีไปทั้งพี่ต่อพี่น้อง นี่แม่ค่ะเบิ่งยอด มันคือผักกาดหินเนาะ อ่ะ เคยเก็บไปกินอยู่พี่น้อง แต่ว่ายังบ่ทันฮู้ชื่อบ่กล้าเก็บไปกินหลาย ยังบ่ทันอยากตายเด้อพี่น้อง อันเวียนหัวนำบ่ไปต่อค่ะ เราก็ไปต่อ คน อ๋อ มันเป็ดมุดคือมันปลามุดเนาะบัดที่นี่ บุ้ยบัดหนึ่งเป็ดเออเห็นบ่พี่น้องเห็นเป็ดป่าบ่ มีทั้งเป็ดทั้งห่านพูนแบะๆเฮาฮือบึบๆเฮาพูนเห็นบ่พี่น้องไกลๆพูน พูนละเด้อใส่สายตาดีๆเบิ่งเอาเด้อพี่น้อง ฮะ เดี๋ยวสิพาย่างเลาะ เลาะเลาะเลาะชมวิว ทางเพียบ่ทันได้พาพี่น้องย่างเลยนี่อ้อมสระนี่แหละพี่น้อง บรรยากาศดีๆก็มาย่างดูๆจังซี่ล่ะพอได้ออกกำลังกายเดี๋ยวสิเบิ่งอันก่อนนั่น ยังมีชีวิตอยู่คือแก่เบิดแล้วโอ้แก่เบิดอีหลีพ่อแม่พี่น้องฝนมันบ่ตกเห็นบ่ค่ะเดี๋ยวสิเอาให้เบิ่ง นั่นล่ะเขียวปื้อๆอันยอด บ่อวบเลยพี่น้อง เห็นนำบ่ เหี่ยวอุตืบสืบอยู่โอ้หุ่นอีกก้อนนึง แต่ว่าก็บ่อ้วนบ่อวบมันบ่ได้ฝนคันได้ฝนนี่โอ้ย เมื่อวานก็ฝนมาหน่อยเดียวพี่น้องเอ๋ย นี่มองไปเก็บหญ้าตั๊กแตน หกบ่พี่น้องเดี๋ยว โอ้ใส่กางเกงขาสามส่วนเด้ออันย่าน อันตอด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 อุ้ยตกใจเบิด เสียงมอเตอร์ไซค์อิหยัง นี่เห็นบ่พี่น้องเอาหมูมันมาซาๆแน่นอนนะ มันบ่ค่อยอ้วนพี่น้องเห็นบ่มันสิออกดอกแล้วเด้นี่ พุ่นพุ่น พุ่นบ่อวบบ่อึม ไอ้ตั๊กแตนดงตั๊กแตนป่านบ่คือตั๊กแตนบ้านเด้อหมู่เขาปลูกไว้นำบ้านนี่สิอวบเด้อค่ะ อัน อีพัน เขียวออกม่วงม่วงอันนี้ ตั๊กแตน ตั๊กแตนป่าตั๊กแตนมันบ่ค่อยอวบหมู่นี่ มันสิมี อีพันอวบอวบอึมอึมอันเห็นอยู่บ้านอันทั้งอันบ้านซัมเมอร์เนาะ อันแต่ว่าบ้านผู้อื่นเด้อค่ะบ่กล้าไปเก็บดอก อัน ว่ามันได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอยู่คลิปหนึงน่ะสั้นๆค่ะ มันเกิดผสมประสานกันอยู่นี่ล่ะนี่ นี่ มันบ่ได้น้ำมันเลยบ่อวบปู นี่เห็นบ่ค่ะ กำลังเป็นพวงออกดอก เขากำลังจีออกดอกแล้วเด้อพี่น้องพุ่นพุ่นโอ้ผีหลายหลาย หลาย หลายคักเด้อพี่น้อง สามขาเอ้ยขาสามส่วน ย่างต้องระวังเด้อมันหก เห็นบ่ค่ะเนี่ย โอ้ยเดี๋ยวก็สิเก็บไปจักกำหนึ่งแล้วพี่น้องหลายหลายหลายพุ่นแม่นเบิดนี่ เกิดอยู่น้ำยานี่ค่ะโอ้ยฝนบ่ตก สี่กระดอกกระเดเห็นหนวดมันบ่ค่ะหนวดก็จับจับมัน ต้องสอดแนมลูกตาดีๆเด้อพี่น้อง เห็นน้ำบ่เห็นน้ำบ่โอ้ทรายซ่าๆพุ่นแม่นเบิดของเขาละ โอ้ย นี่เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง หม่องนี้ทางย่างเด้อพี่น้อง นี่ นี่ แต่ว่าหญ้ามันหกขึ้นมาอึ้งตึงแล้วพี่น้อง บ่กล้าย่างผ่าไปเด้นี่ บ่ได้ใส่กางเกงขายาว ฮ้อนกะดอก ผู้ใดสิใส่เนาะ แต่ใส่อันรองเท้าผ้าใบนี่ก็ฮ้อน เหงื่อออกแล้ว ก็สิหาเก็บหม่อง พอมันเก็บได้นี่เนาะพี่น้อง ไป เก็บ คลิปนี้ก็สิให้ชมส่ำนี้เด้อพี่น้อง สวัสดี คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็สิได้ลาท่านผู้ชมจาก SL Lifestyle in Denmark พาท่องเที่ยวชมวิว ชมวิวใกล้บ้าน แม่นบ่ <laughs> จักสิว่าจั่งซั้นล่ะเนาะ นึก สิเว้าว่าจั่งใด นึกบ่ออกเลยค้างเกเร <laughs> พี่น้องก็สิงงอะเนาะ เอ้า สิเว้าหยังก็บ่เว้า <laughs> กำลังนึก <laughs> มันคิดบ่ออกภาษาเนาะ คนมันคิดได้หลายภาษาก็ต้องใช้สมองหนักแน่พี่น้องเนาะ เอ้า เว้าโดนแท้บัดทีนี้ คือจั่งยกมือลาพี่น้องแล้ว เอาลาท่านผู้ชม ขอให้ท่านผู้ชมสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีความสุขทั้งครอบครัว ส่งยิ้มมาให้ SL Denmark แน่เด้อพี่น้อง มักกะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติ๊งๆ ให้นำแน่เด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ เป็นทางการละนะบัดทีนี้ <laughs>